แอมเบอร์เฮิร์ดเบี้ยวไม่เอาเงินที่เดปป์ให้หลังที่หย่าไปบริจาค แถมอีลอน มัสก์ต้องควักกระเป๋าช่วยจ่ายให้ บันเทิงเทศ สวัสดีครับ เรียกได้ว่าเป็นศึกฟ้องร้อง คู่ร้าง คู่รัก อย่างจอห์นนี่เดปป์กับแอมเบอร์เฮิร์ดที่มีเรื่องราวให้ต้องติดตามเป็นมหากาพย์กันเลยทีเดียว ล่าสุดก็มีการแฉฝ่ายหญิงว่าอมเงินบริจาค หลังที่เธอเคยลั่นวาจาว่าจะเอาเงินที่ได้จากสามีไปบริจาคให้หมดเลย สุดท้ายก็ไม่ยอมจ่าย แถมให้แฟนหนุ่มคนใหม่อย่างอีลอน มัสก์ในตอนนั้นที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยจ่ายให้ด้วย หลังจากที่แอมเบอร์เฮิร์ดได้หย่าจากจอห์นนี่เดปป์ในปี 2016 ในเวลานั้นเธอเคยเรียกเงินจากจอห์นนี่เดปป์เริ่มตั้งแต่ 4 ล้านดอลลาร์ ก่อนจะเรียกร้องขึ้นเรื่อยๆเป็น 5 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ 5.5 ล้านดอลลาร์ และจบลงที่ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับเรียกร้องให้จอห์นนี่เดปป์เนี่ยจ่ายค่าทนายให้อีก 500,000 ดอลลาร์ ในเวลานั้นแอมเบอร์เฮิร์ดเธอได้สาบานว่าเธอจะนำเงินที่ได้หลังหย่าแบ่งเป็น 2 ก้อน เพื่อบริจาคให้กับองค์กรการกุศล 2 องค์กร องค์กรแรกก็คือ America Civil Liberties Union หรือ ACLU และองค์กรที่ 2 คือ Children's Hospital of Los Angeles หรือ CHLA แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้เอาเงินบริจาคไปบริจาคทั้งหมดโดยทันที แต่แยกเป็นการบริจาคหลาย ๆ ครั้ง รวมถึงตอนที่ขึ้นศาลสูงสหรัฐในปี 2020 ที่เธอบริจาคเงินอีกครั้งตามที่เคยสัญญาไว้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีองค์กรไหนที่ได้รับเงินเต็มจำนวนจากแอมเบอร์เฮิร์ดตามที่เธอเคยสาบานว่าจะมอบให้ก่อนหน้านี้ เทเลน โดเฮอร์ตี้ที่ปรึกษาทั่วไปของ ACLU ให้การในฐานะพยานผ่านวิดีโอระบุว่าแอมเบอร์เฮิร์ดไม่ได้บริจาคเงิน 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับทางองค์กรจนครบ เพราะปัจจุบันทางองค์กรได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้นเพียง 1.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐในนามของแอมเบอร์เฮิร์ดซึ่งขาดอยู่ 2.2 ล้านบาท ซึ่งในนั้นยังรวมถึงเงินบริจาคของจอห์นนี่เดปป์ที่ต้องควักในนามของอดีตภรรยาด้วย เทเลนส์ระบุว่าแอมเบอร์เฮิร์ดได้บริจาคโดยตรงอยู่ที่ 350,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนที่ไม่ใช่ทางตรงนั้นก็ได้รับเป็นเช็คเงินสดจากจอห์นนี่เดปป์เป็นเงิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ และยังมีอีก 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากกองทุนแนะนำผู้บริจาคแห่งแวนการ์ด 350,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากกองทุนแนะนำผู้บริจาคแห่ง Fidelity ซึ่งเทเลนส์เชื่อว่าเจ้า 500,000 เป็นเงินของอีลอน มัสก์ และเมื่อมีการถามเทเลนส์ว่าทำไมอีลอน มัสก์ถึงออกตัวในนามของแอมเบอร์ เฮิร์ด ทางเทเลนส์ เดอเฮอร์ตี้ได้เผยว่าในตอนนั้นก็เป็นเพราะคิดว่าอีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla มีสายสัมพันธ์กับทางองค์กรอยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นอีลอน มัสก์กำลังคบหาอยู่กับแอมเบอร์ เฮิร์ดด้วย ตามรายงานระบุว่าการจ่ายเงินของแอมเบอร์ เฮิร์ดให้กับ ACLU เหมือนกับทำข้อตกลงหลังจากที่แอมเบอร์ เฮิร์ดได้เจรจาขอเป็นฝ่ายผ่อนจ่ายในระยะเวลา 10 ปี โดยครั้งสุดท้ายที่ ACLU ได้เงินจากแอมเบอร์ เฮิร์ดก็คือปี 2018 หลังจากที่กองทุน Fidelity และก็ไม่ได้เงินใดๆอีกเลย และในปี 2019 ทางองค์กรได้ติดต่อไปยังแอมเบอร์ เฮิร์ดเพื่อให้บริจาคอีกครั้ง ก็พบว่าเธอกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จึงไม่สามารถบริจาคเงินได้อีก ขอขอบคุณข้อมูลจาก MGR Online สวัสดีครับ